สวัสดีค่ะแม่หมอติ่งน้อยมาแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นดวงการงานการเงินนะคะโชคลาภความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันอังคารประจำเดือนเมษายนนะคะดูไว้เป็นแนวทางนะคะรับมือกับสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นหรือบางทีมันอาจจะไม่เกิดขึ้นกับเราก็ได้นะคะถ้าไพ่ออกมาไม่ดีไม่ต้องกังวลใจนักนะคะปล่อยไปเลยก็ได้หรือบางทีเราจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสว่าบางทีถ้าเรา เตรียมตัวเอาไว้ก่อนไม่ว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิดนะคะเตรียมพร้อมไว้ก็อาจจะผ่อนหนักเป็นเบาหรือบางทีเราอาจจะนำบางสิ่งบางอย่างไปปรับใช้ กับประกอบการตัดสินใจในปัญหาของเราเองก็ได้นะคะเพราะว่าส่วนใหญ่อย่างคนเกิดวันอังคารที่เข้ามาดูคลิปก็ต้องมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างในใจที่รู้สึกเหมือนกับว่าอาจจะอยากได้แนวทางนะคะนำไปประกอบการพิจารณาเนาะ เอาละเรามาเริ่มที่การงานการเงินก่อนนะคะ สำหรับคนเกิดวันอังคารนะคะขอดูปัจจุบันก่อนนะคะเจออะไรบ้างนะคะปัจจุบันได้3ไม้ ได้ราชาดาบนะคะได้9ไม้ มันเหมือนกับว่าพอเป็นเรื่องของการงานนะคะเหมือนกับคุณกำลังมองหา สิ่งใหม่ๆนะคะเหมือนกับว่าเราไม่ค่อยพอใจกับสถานการณ์ปัจจุบันในการทำงานของเราสักเท่าไหร่อาจจะไม่พอใจในเรื่องของบรรยากาศการทำงานอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองกดดันนะคะเหมือนโดนจับผิดรู้สึกว่าทำงานแล้วไม่มีความสุขแล้วก็ไม่มีความก้าวหน้าไม่มีความก้าวหน้าอย่างที่เราคาดหวังไว้นะคะมันเหมือนกับว่าเราก็ผิดหวังพอสมควรนะคะเรียกได้ว่าไม่เป็นอย่างที่คิดคือก่อนหน้านั้นอาจจะไม่เป็นไรนะมีความรู้สึกว่าเหมือนตอนนี้เหมือนเราเริ่มมองหาอะไรใหม่ๆเริ่มมองหาการพัฒนาความก้าวหน้าพอเรารู้สึกว่าอยู่ที่นี่หรือทำงานนี้หรือธุรกิจนี้มันดูจะตันๆละรู้สึกเหมือนกับเอ๊ะไม่ค่อยมีความสุขแล้วก็ มันผลลัพธ์มันไม่โอเคสักเท่าไหร่นะคะบางท่านคิดแผนการไว้แล้วแต่อาจจะอยู่ในช่วงของการที่กำลังพิจารณาหาข้อมูลกำลังตัดสินใจกำลังปรึกษาหารือนะคะแต่ต้องบอกว่าเราอย่าตัดสินใจคนเดียวเนาะในตอนนี้ด้วยนะภัยคิดว่าคุณเองคุณอยากฟังความเห็นของคนนู้นคนนี้บ้างประกอบการตัดสินใจนะคะไม่ว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณวางแผนไว้จะคือมันก็มองยังมองไม่เห็นอนาคตหรอกเนาะ <laughs> แต่ว่าเราก็วางแผนไว้ก่อนไงเพราะว่าเรารู้สึกเหมือนกับว่าตอนนี้ มันไม่มีความสุขนะคะใครๆก็ต้องคิดแหละแต่ถามว่าตอนนี้นะสมมติว่าคุณจะออกจากงานหรือคุณจะ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยจะทำได้หรือยังคิดว่าน่าจะยังไม่ได้มีความเด็ดขาดหรือยังไม่ได้มีความพร้อมมากพอที่จะทำอาจจะอยู่ในช่วงของการตัดสินใจนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการงานนะในการงานเสร็จละในเรื่องของการเงินนะคะไม่มีไพ่เหรียญเลยนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นไพ่ไม้แล้วก็มีราชาดาบนะบาราชาดาบซึ่งบ่งบอกถึงอุปสรรคบ่งบอกถึงความตึงๆความเครียดความที่ต้องหมุนความที่ต้องแก้ปัญหานะคะสภาวะการเงินค่อนข้างที่จะ ติดขัดหน่อยแล้วก็ ต้องอดทน คุณอาจจะอดทนมานานแล้วก็ได้นะ รู้สึกว่าปัญหาอะไรเยอะแยะจังเลยนะคะ เมื่อไหร่จะจบจะสิ้นเมื่อไหร่มันจะดีกว่านี้สักที บางทีไอ้การที่เราอยากจะไปทำอะไรใหม่ๆบ้าง อาจจะเป็นเพราะว่ารายได้ที่ได้จากสิ่งที่เราทำตอนเนี้ย มันเริ่มจะไม่พอกับค่าใช้จ่ายละ เริ่มจะหมุนไม่ไหว เริ่มจะแบบว่าจะไม่เป็นอย่างที่คิดนะคะ ดังนั้นก็ต้องมาดูกันว่าในเดือนเมษายนนะคะ เงินจะได้มากขึ้นไหมนะคะ งานจะดีขึ้นหรือเปล่านะคะ มาดูในเดือนเมษายนกัน ได้ Judgment นะคะ ได้1เหรียญ แล้วก็10ถ้วย ดีขึ้นแน่นอนนะคะ ดีขึ้นแน่นอน มันมี1เหรียญนะ การเงินคล่องมือมากขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น แล้วก็โอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆ ซึ่งโอกาสดีๆนะคะ มีเปอร์เซ็นต์สูงมากที่จะมาจากคนในครอบครัว จากญาติผู้ใหญ่ หรือเป็นคนในครอบครัว ญาติพี่น้องเราอ่ะ อาจจะเป็นคนแนะนำไอเดียดีๆ หรืออาจจะเป็นคนที่นำข่าวดีมาบอกคุณนะ จะเป็นโอกาสใหม่ๆ ยิ่งถ้าสมมติว่าด้วยหน้าไพ่ลักษณะเนี่ย ถ้าเป็นอะไรที่ทำกับครอบครัวเนี่ย น่าจะมีโอกาสทำเงินได้ดี เพราะเราจะได้รับแรงสนับสนุนจากคนในครอบครัวนะคะ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะ มันมี judgment ขึ้นมาด้วย judgment เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่า ผลลัพธ์จะดีมากหรือดีน้อย อันนี้ต้องบอกว่าดีมากกับดีน้อยนะ เพราะว่ามันดี มันไม่ใช่ไม่ดี เมษายนทุกสิ่งทุกอย่างจะดีนะคะ คุณอาจจะได้ไอเดียดีๆจากครอบครัวอย่างที่บอกในการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่มันจะส่งผลออกดอกออกผลไปในอนาคต แต่มันจะไม่เร็วนะคะ ต้องพูดอย่างนั้นนะแล้วเมื่อกี้พูดค้างที่ judgment เอาไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ดีมากดีน้อยมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณทำนะคะ ถ้าที่ผ่านมาเราหาข้อมูลดี แล้วเราตั้งใจทำดีๆ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะออกดอกออกผล เราก็จะได้รับผลของสิ่งที่เราทำนั้นนะคะ ในที่สุดนะคะ ซึ่งคุณจะพอใจแล้วก็มีความสุขนะ นอกจากว่าบางท่านนะคะ บางท่านถ้าทำไม่ค่อยดี ผลลัพธ์ก็จะไม่ค่อยดีด้วยนะคะ อันนี้ก็ต้องแบบว่าเผื่อใจเอาไว้นะคะถ้าสมมุติว่ายังทันนะคะสำหรับคนเกิดวันอังคาร นับตั้งแต่วันที่คุณดูคลิปขอให้คุณมุ่งมั่นทำสิ่งที่คุณต้องทำสมมุติว่าคุณยังไม่มีอะไรใหม่ๆ ยังไม่มีไอเดียใหม่ทำสิ่งที่คุณทำอยู่ในตอนนี้งานประจำของคุณ หรืองานที่ทำอยู่ทุกวัน ขอให้ทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดนะคะ ผลลัพธ์มันมาแน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วงนะ แล้วคุณเองเมษายนทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้น สบายใจมากขึ้น มีความสุขมากขึ้นนะคะ ยิ่งมี10ถ้วยนี่แรงหนุนจากครอบครัวเนี่ย เต็มที่ล้นเลยทีเดียวนะคะ ความสุขความอบอุ่นความหวังนะคะ แล้วก็มีโอกาสดีๆเข้ามาด้วยที่จะทำเงินได้ดีไปในอนาคตด้วยนะคะ เมษายน นะ มาดูโชคลาภกันค่ะ จริงๆ1เหรียญที่ขึ้นมาถึงแม้ว่า มันไม่ได้อยู่ในส่วนของโชคลาภแต่อยากจะบอกว่าบางท่านนะคะด้วยความที่พอเราพูดถึงการเงินเนี่ยเงินมันจะไหลเวียนมาค่อนข้างดีนะคะไม่ได้ขาดมือนะคะจะคล่องมากขึ้นนะคะจากที่ตึงๆอยู่มันจะคล่องมือมากขึ้นบางท่านที่มีดวงโชคดวงลาภดวงของการเสี่ยงโชคอยู่เรื่อยๆนะคะอาจจะมีได้นะคะก็ อาจจะได้เด็ดๆมาจากคนในครอบครัว <laughs> นะคะคนในครอบครัวหรือบางทีช่วงรวมญาติกันอะไรประมาณเนี้ยอาจจะได้เด็ดๆมานะคะดูไพ่โชคลาภเฉพาะมีหรือเปล่านะคะ The Magician นะบางทีสิ่งที่เราไม่คิดว่ามันจะได้มันอาจจะได้ก็ได้นะคะ แบบว่าเราไม่ได้คาดหวังไว้ก่อนแต่อาจจะได้มาไม่ได้มาแบบใหญ่โตมากมายนะคะมี The Tower ด้วยนะถ้ามีโชคลาภมาเนี่ยมันพลิกชีวิตคุณเลยนะคะจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวนะจากหลังมือเป็นหน้ามือเอ้ยเขาพูดอะไรก็ไม่รู้ <laughs> คือมันดีแบบพลิกชีวิตนะคะแต่ทีเนี้ยบางท่านอาจจะบอกว่าอู้ The Tower กลัวมันไม่ดีไม่ต้องกลัวหรอกค่ะนะสิ่งที่ถ้าเราเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราทำดีแล้วมันก็ต้องดีนะคะแต่ทีนี้ระวังไว้นิดนึงนะคะระวังไว้นิดนึง ในเรื่องของอย่างไพ่ The Tower บางทีมันสมมุติว่าเราได้เงินมาก้อนนึงนะบางท่านถูกหวยบางท่านแบบว่าได้ลาภลอยนะคะถูกลอตเตอรี่นะรางวัลใหญ่หน่อยอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าบางทีคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกันว่าบางทีมันอาจจะบ่งบอกถึงทุกขลาภนะอาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือมาหยิบยืมมาทำให้เรารู้สึกว่าเราเดือดเนื้อร้อนใจเราเขาเรียกว่าอะไรอะ รำคาญ หรือ เกิดความกังวลใจขึ้นมาอันนี้ก็เป็นไปได้นะคะเอาเป็นว่าบางท่านบอกว่างั้นไม่ขอรางวัลที่1ก็ได้ขอเป็นรางวัลที่5หรือที่4ก็ได้นะคะเราจะได้แบบว่าอ่ะไม่ต้องให้ใครมายืมนะคะจะได้ไม่เครียดนะคะเอาละก็ อาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนักแต่ว่าดีมากๆในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะแต่ก็อย่าลืมว่าอย่างที่บอกมาพอมันมี The Tower ขึ้นมาด้วยบางทีเราอาจจะเพื่อความสบายใจของเรานะว่าเราอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีนะได้เงินมาก็อยากที่จะใช้ในสิ่งที่มันถูกต้องนะคะไม่ต้องมาเครียดมากังวลกับเงินที่ได้มาก็เอาเป็นว่าทำบุญทำทานเยอะๆนะคะปรับดวงเราหน่อยนะคะเสริมเข้าไปเสริมเข้าไปเพื่อความสบายใจของเรานะคะมันมี judgment ขึ้นมาด้วยนะบางทีมันเป็นเรื่องของโชคชะตามันเป็นเรื่องของสิ่งที่เราทำนะกรรมดีอะไรที่เราทำนะมันก็ต้องส่งเสริมเรานะคะมันไม่หายไปไหนนะคะเอาละโชคลาภก็จะประมาณนี้ มาดูความรักกันนะคะ ความรักคนโสด สักครู่หนึ่งนะคะ ขอจะวางไพ่ เอาละความรักคนโสด มาดูปัจจุบันของคุณกันนะคะคนโสดวันอังคารนะเจออะไรอยู่ตอนนี้8ถ้วยนะไพ่8ถ้วยแน่นอนว่าเป็นเรื่องราวเก่าๆนะคะการเดินออกจากความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหาตัดสินใจเดินออกมาจบสักทีนะคะเตรียมพร้อมสำหรับการก้าวต่อไปข้างหน้าแล้วนะคะ8ถ้วยนะ6ไม้นะคะแล้วก็ Judgment เป็นไพ่ของการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะเป็นไพ่ของอย่างน้อยก็พยายามจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะพยายามจะเริ่มต้นชีวิตใหม่อาจจะมียังคิดมากยังกังวลใจอยู่บ้างแต่เหมือนกับว่าไม่ได้มองถึงการย้อนกลับแล้วนะคะคุณคิดว่าคุณเองคุณจะต้อง ใช้ชีวิตต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นอกมั่นใจนะดึงเอาความมั่นอกมั่นใจตัวเองมานิ่งมากขึ้นแล้วนะคะอาจจะยังมีกังวลใจเล็กๆนะแต่ว่าก็เหมือนกับว่าควบคุมความรู้สึกตัวเองได้ดีขึ้นอยู่กับตัวเองมองทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับว่าเรามีความหวังมากขึ้นว่าโอเคล่ะฉันอยู่โสดแบบนี้ฉันก็มีความสุขดีนะอยู่กับตัวเองมีความสงบใจสงบจิตสงบใจนะอยู่กับครอบครัวนะคะ โฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวไปนะคะ คุณสบายมากเลยนะคะแล้วอยากจะบอกว่าแบบนี้นะไพ่ลักษณะนี้โสดไม่นานนะมันเหมือนกับว่าจะมีคนอยากจะมาพูดอยากจะมาคุยคุณเองคุณเป็นคนที่พร้อมนะคะขยันขันแข็งทำมาหากินนะคะหน้าที่การงานการเงินคือทุกสิ่งทุกอย่างมันดูดีแล้วคิดว่าคุณเองคุณโฟกัสเรื่องนี้ด้วยฉันขอทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวอย่างเดียวเลยนะคะอยากอยู่คนเดียวตอนนี้นะบางท่านอาจจะมีคนเข้ามาอยากจะพูดอยากจะคุยบ้างนะคะเนี่ยมันมี6ไม้ขึ้นมาด้วยอาจจะมีคนอยากจะพูดอยากจะคุยกับเรานะอยากจะเข้ามามี อยากจะจีบอะไรประมาณเนี้ยแต่คุณเองยังนิ่งอยู่นะคะยังคิดว่ายังไม่อยากที่จะโฟกัสเรื่องนั้นอยู่คนเดียวนะให้ใจสงบสงบนะคะเดี๋ยว รอให้ ความรู้สึกมันดีขึ้นกว่านี้ก่อนนะคะ มาดูว่า ในเดือนเมษายนนะคะจะเป็นอย่างไรบ้าง ได้ราชาถ้วยค่ะได้5ถ้วย4ดาบโอ้ยังคงไม่ได้เริ่มต้นนะคะ5ไม้ คนเกิดวันอังคารคุณอาจจะต้องการเวลาอีกสักเดือน <laughs> ขออภัยจริงๆนะคิดว่าคุณเกิดวันอังคารคุณต้องการเวลาอีกสักเดือนมีความรู้สึกว่าคุณเหนื่อยอะค่ะ นะเดือนเมษายนคุณก็จะยังเหนื่อยยังรู้สึกเหมือนกับว่าก็อยากที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าอยู่นะแต่ว่ายังไม่เข้มแข็งมากพอนะคะอันนี้ต้องบอกเลยยังไม่เข้มแข็งมากพอยังรู้สึกว่าอ่อนล้ายังรู้สึกเหมือนกับยังก็จะก้าวต่อไปแหละแต่ว่าก็ให้เวลาผ่านไปอีกสักหน่อยนะให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าหายเหนื่อยแล้วรู้สึกดีมากขึ้นกว่านี้พร้อมกว่านี้บางทีมันก็ยังมีความวุ่นวายใจอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเหนื่อยกายเหนื่อยใจยังอยากจะอยู่นิ่งๆนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ทำอย่างอื่นนะคุณก็ยังทำมาหากินทำงานของคุณปกติบ้างานมากเกินไปด้วยซ้ำนะคะมันมี5ไม้ขึ้นมาด้วยบางทีเพราะ5ไม้เป็นไพ่ของคนที่ ต้องบอกว่าชีวิตคืองานเลยนะคะไม่มีเวลาให้ใครด้วยนะคะอาจจะทำงานเยอะเพราะว่าเราเองเราไม่อยากจะคิดอะไรมากอะไรประมาณเนี้ยจะได้ไปเอาโอเคทำงานเยอะๆเหนื่อยกลับมาบ้านนอนพักผ่อนอะไรประมาณเนี้ยไม่อยากจะคิดอะไรมากนะคะก็คงจะต้อง <laughs> บอกว่า เมษายนยังโสดอยู่นะคะขอเวลาทำใจขอเวลาพักฟื้นอีกสักหน่อยนึงนะคะ ยังไม่แข็งแรงพอนะคะโดยบทสรุปแล้วนะคะ1ไม้นะ1ไม้มองว่าโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่นะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็มีอาจจะมีการพูดคุยกันมากขึ้นนะคุณเองก็จะเปิดใจมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆตามเวลาที่ผ่านไปนะคะแต่ถ้าจะ จริงจังในการที่จะแบบอุ้ยมีแฟนใหม่จะคบคนนี้จะลองคุยนะอะไรเงี้ยอาจจะไม่ขนาดนั้นนะคะก็จะมีความลังเลแต่ก็รอดูจังหวะต่อไปนะคะหรือบางทีอาจจะบ่งบอกถึงว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะเรื่องของการงานสิ่งใหม่ๆในชีวิตคุณคุณมองเรื่องของการงานมากกว่านะคะอันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะก็แต่ละท่านอาจจะสถานการณ์แตกต่างกันไปแต่ก็จะมาโซนๆเนี้ยนะคะสำหรับคนโสดวันอังคารนะคะ เรามาดูในส่วนของคนมีแฟนมีคนคบมีคนคุยนะคะ เก็บไพ่ มาดูความสัมพันธ์ปัจจุบันของคุณกันนะคะคนเกิดวันอังคาร2เหรียญค่ะ10ไม้นะคะ2ไม้แล้วก็ The Magician นะคะ เหมือนกับว่า เป็นช่วงที่พยายามประคับประคองนะคะคุณสองคนอาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะมีปัญหาบางอย่างนะคะซึ่งปัญหานั้นอาจจะแตกต่างกันไปนะคะในแต่ละท่านอาจจะปัญหาที่ต่างฝ่ายต่างงานเยอะไม่ค่อยมีเวลาให้กันความสัมพันธ์นะคบกันไปแล้วดูเหมือนมันไม่ไปไหนมาไหนนะคะเจอก็ไม่ค่อยได้เจอกันตอนนี้เหมือนกับว่าอดทนพยายามประคับประคองเพราะว่าไม่อยากจะเลิกนะคะหรือบางท่านอาจจะอยู่ในช่วงที่ของการเพิ่งจะเริ่มต้นก็ได้นะมี The Magician กับ2เหรียญนะคะอาจจะเพิ่งจะเริ่มต้นไม่นานและความสัมพันธ์ก็กำลังแบบว่าเหมือนตอนแรกเหมือนกับจะมีอัตราเร่งหน่อยนะคะพัฒนาไปเร็วแต่ไปไปมาๆเหมือนกับว่าเอ๊ะมันมามาหายหายมันดูนิ่งๆหยุดๆนะคะตอนนี้นะคะรู้สึกว่าทั้งคุณทั้งแฟนคุณอาจจะกำลังพิจารณาอยู่ก็ได้ว่าเอ๊ะมันใช่ไหมนะคะแต่คุณสองคนต้องบอกว่าจริงๆแล้วพูดคุยกันได้ค่อนข้างดีนะคะ ใช้เหตุใช้ผลในการพูดคุยกันพยายามประคับประคองพยายามที่จะ ยื้อความสัมพันธ์ให้มันไปต่อให้ได้อยู่นะคะ ทีนี้อีกปัญหาหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะด้วยความที่พอมีทั้ง2เหรียญ2ไม้ The Magician บางทีคุณอาจจะเจอปัญหาในเรื่องของคุยซ้อนก็เป็นไปได้นะคะใครบางคนคุยพร้อมกัน2คนหรือเปล่านะคะหรือบางทีเขาคุยกับคุณแล้วก็มีทางเลือกใหม่เข้ามาแล้วเขาก็ไปเผลอคุยกับคนอื่นไหมนะคะทำให้มีปัญหาขึ้นมานะก็กดดันในระดับหนึ่งนะคะมีราชินีดาบขึ้นมาก็จะเครียดหน่อยนะคะอาจจะแต่ต้องบอกว่า คุณอาจจะพยายามประคองให้ถึงที่สุดคุณอาจจะไม่พอใจหรือมีปัญหาในสิ่งที่มันเกิดขึ้นคุณคิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่เป็นอย่างที่คิดแต่ก็พยายามประคองแฟนคุณก็เช่นเดียวกันนะคะ อุ้ยคิดว่าคุณต่างฝ่ายต่างงานเยอะอะค่ะต่างฝ่ายต่างงานเยอะต่างฝ่ายต่างเอาจริงเอาจังแล้วก็เป็นคนที่คือต้องบอกว่าบางทีอะ มันเหมือนกับคุณก็เห็นงานสำคัญกว่าแฟนคุณก็เช่นเดียวกันในขณะเดียวกันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องงานด้วยนะคะมันเป็นทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวคือบางคนไม่ใช่แค่เรื่องงานนะมันเหมือนกับว่าพอเราทำงานเยอะพอเลิกงานบางคนมีภารกิจอย่างอื่นเกี่ยวกับครอบครัวนู่นนี่นั่นภาระเยอะไปหมดเลยนะคะแทบจะไม่มีเวลาอยากเจอกันจะนัดแต่ละทีก็ยากยากที่จะหาเวลาตรงกันได้นะคะตอนนี้ต้องบอกว่ามีทั้ง2ไม้3ไม้เป็นมีระยะห่างแล้วล่ะหรือบางทีระยะห่างอาจจะมีตั้งแต่แรกคุณอาจจะคบกันในลักษณะความสัมพันธ์ทางไกลรักทางไกลก็เป็นไปได้นะคะบางท่านพูดคุยกันเป็นแฟนกันโดยที่ว่าอาจจะยังไม่ได้เจออาจจะยังไม่ได้มีการ เขาเรียกว่าอะไรอะ ในจริงๆอะนะคะหรือบางท่านอาจจะเจอกันแค่ครั้งสองครั้งอะไรประมาณนี้ก็ได้ยังอาจจะเป็นอย่างนั้นอยู่หรือบางท่านก็คบกันปกตินั่นแหละแต่เพียงแต่มันเพิ่งจะมีระยะห่างเข้ามานะคะอาจจะอยู่ในช่วงของการที่กำลังพิจารณาต้องบอกว่า2ไม้3ไม้เนี่ยเป็นเรื่องของการตัดสินใจจริงๆนะคะกำลังพิจารณาอยู่นะอยากจะต้องว่ามันไม่มีความสุขอะค่ะ มันมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะ ทำให้คุณสองคนอาจจะไปต่อไม่ได้อย่างน้อยก็ในความรู้สึกของใครคนใดคนหนึ่งนะคะไม่คุณก็เขาแหละนะมีใครคนหนึ่งรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะหรือจะไปต่อไม่ไหวหรือจะเลิกดีหรือจะออกจากความสัมพันธ์ตรงนี้ไปมันจะดีต่อทั้งสองฝ่ายไหมจะสบายใจขึ้นไหมประมาณเนี้ยนะคะอาจจะกำลังบางท่านอาจจะกำลังพยายามหาทางแก้ไขปัญหาอยู่นะปัญหาของคุณสองคนอาจจะเกิดจากอย่างที่บอกนะคะประเด็นแรกนะไม่ค่อยมีเวลาให้กันต่างฝ่ายต่างงานยุ่งงานเยอะและความสัมพันธ์มันค่อนข้างตึงเครียดมันไม่เป็นอย่างที่คิดเราคาดหวังแบบนึงแล้วมันเป็นอีกแบบนึงบางท่านเจอปัญหาจากคนรอบข้างนะคะเช่นอาจจะมีเรื่องชู้สาวมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องประมาณเนี้ยซึ่งมันยังอีลุงตุงนางอยู่นะคะแล้วก็ต้องเรียกได้ว่ามืดแปดด้านเลยคุณก็ไม่รู้ว่ามันจะออกหัวหรือออกก้อยแฟนคุณก็เช่นเดียวกันตอนนี้มันก็เลยเหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างกำลังพิจารณาอยู่ว่ามันจะไปต่อได้หรือเปล่านะคะ มาดูว่าความรู้สึกของคุณนะคะกับความรู้สึกของเขา ซึ่งอาจจะสลับกันได้นะคะสำหรับคนเกิดวันอังคาร มาดูที่ตัวคุณก่อนนะคะได้5ไม้ ได้เด็กถือเหรียญนะคะได้1ถ้วย ทีนี้ขอดูความรู้สึกของเขานะคะ ถ้ามันสลับกันก็สลับเองเลยนะคะ ตัวเขาเองได้ The Lovers นะคะ ได้4ถ้วยนะ ได้ Judgment คือจริงๆอ่ะอย่างแถวล่างเนี่ยนะคะ ค่อนข้างชัดเจนว่าบางทีคุณอาจจะแฟนคุณนะคะ แฟนคุณอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาก็ได้นะคะ แฟนคุณจะมีตัวเลือกเข้ามา ตอนนี้เขากำลังจะตัดสินใจชัดเจนเลย The Lover เป็นไพ่ของคนที่ต้องเลือกต้องตัดสินใจนะ บางทีอาจจะบ่งบอกถึงมีทางเลือกอื่น มีคนอื่นเข้ามามอบความสัมพันธ์มีคนอื่นมาเสนอไมตรีมายื่นไมตรีมาเข้ามายุ่งเกี่ยวในความสัมพันธ์ แล้วคุณเองคุณก็หวั่นไหวด้วย ตอนนี้ต้องเลือกต้องตัดสินใจแล้วนะ แล้วมี judgment คุณกำลังทบทวนอยู่นะคะว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีจะเลือกใครดีจะทำยังไงมันเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญนะคะ หรือบางทีคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าก็อยากที่จะ ทำให้มันจบๆทำให้มันคลี่คลายอยู่เหมือนกันแต่บางทีมันก็จัดการมันคิดอะไรได้ยาก คุณยังไม่มีข้อสรุปให้ตัวเองมันก็เหนื่อยด้วยไม่ใช่คุณเขานะคะ แล้วเขาก็เหมือนกับว่าจะ เหนื่อยๆเซ็งๆอยู่ <laughs> ไม่รู้จะเลือกใครนะคะ ส่วนตัวคุณเองวุ่นวายใจเลยทีเดียวนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เป็นอย่างที่คุณคิดนะคะ คุณรู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่ควรจะเป็นแบบนี้ ตอนนี้เหมือนกับว่าห่างออกมาละนะคะ คุณเองคุณดูอยู่นิ่งๆเงียบๆนะ ตอนแรกอาจจะไม่ใช่แบบนี้ ตอนแรกคุณอาจจะพยายามที่จะเอาคำตอบจากเขานะ พยายามที่จะหาเหตุผล พยายามที่จะบอกว่าทำไมถึงทำแบบนี้โน่นนี่นั่นนะคะ อาจจะทะเลาะกันมาในระดับหนึ่ง ตอนนี้ต้องบอกว่าเริ่มนิ่งแล้ว ถามว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหม คุณยังรักอยู่แน่นอนนะคะ ยังรักยังรู้สึกดี แต่ว่าถ้าสมมติว่าด้วยหน้าไพ่เนี่ย ทั้งเด็กถือเหรียญทั้งหนึ่งถ้วยเนี่ย ถ้ามันไม่ไหวจริงๆ แล้วถ้ามันลำบากมากจนเกินไป คุณก็จะไม่อยู่นะ มีความรู้สึกว่าถ้ามันไม่ไหวเด็กถือเหรียญเป็นไพ่ของคนที่กำลังพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลนะ จะไม่เอาอารมณ์ความรู้สึกที่เหลือแค่ถ้วยเดียวเนี่ยคุณจะคิดว่าเนี่ยถ้วยเดียวฉันตัดทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ว่าตอนที่รออยู่ตอนนี้ก็อยากจะดูก่อนว่า เขาจะทำยังไงนะคะ เราก็เอาโอเคละอดทนรอดูสถานการณ์ก่อนนะ แต่ใจเราก็ไม่มั่นใจหรอก แต่ว่าก็เตรียมใจไว้ละว่าถ้าไม่ดีหรือถ้ามันมีปัญหามากนัก ฉันก็ไม่โอเค ฉันก็ไปก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ มันจะอยู่ในอารมณ์แบบประมาณนั้นนะคะ ส่วนแฟนคุณเองนะคะ มีความรู้สึกว่าเขาก็รู้สึกผิดนะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ ความผิดหวังความเสียใจนะมีแน่นอนนะ แล้วก็คิดว่าเขาเองเขาก็ไม่ได้อยากจะเสียคุณไป เขาไม่ได้อยากให้คุณไปไหนนะคะ เพียงแต่ว่าบางทีสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันแก้ไขอะไรมากไม่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้สิ่งที่เขาทำได้คือ อยู่นิ่งๆ แล้วก็กำลังพยายามคิดพยายามตัดสินใจ พยายามที่จะเลือกให้ได้ว่าจะทำยังไงและจะแก้ปัญหายังไงนะคะไพ่เดสกับ Judgment ขึ้นมาในส่วนของเขา มีความรู้สึกว่าเขาคิดว่าเขาอาจจะไปต่อกับคุณไม่ได้ ไพ่สองใบนี้มันบ่งบอกถึงการเลิกลา บ่งบอกถึงการตัดสินใจได้เกิดการตัดสินใจขึ้นมาแล้วว่าจะจบนะคะ แต่ทีเนี้ยพอหน้าไพ่มันกลับมี The Lover ที่บ่งบอกถึงการที่คนคนหนึ่งยังไม่กล้าจะตัดสินใจนะ ก็เลยมองว่าบางทีเขาอาจจะลึกๆ เขาอาจจะคือมันเหมือนกับว่าสิ่งที่เขาทำเขายังไม่กล้ามากพอ เขาอาจจะคิดว่าคุณคงไม่ให้อภัยเขานะคะ คุณคงไม่รอนะ แล้วก็เขาเองเขาอาจจะไม่สามารถที่จะเลือกหรือไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาได้ เมื่อกี้มันมีไพ่8ดาบขึ้นมาด้วยในความสัมพันธ์นะคะ เขาอาจจะคิดว่าเขาไม่รู้จะแก้ไขปัญหานั้นยังไง เขาก็ได้แต่นิ่งๆเฉยๆ ซึ่งมันเหมือนกับว่าเขาอาจจะเตรียมยอมรับแล้วก็ได้ว่า คุณอาจจะไม่อยู่รอเขา คุณอาจจะตัดสินใจเดินออกจากความสัมพันธ์แล้วไปเลย โดยที่ไม่กลับมาอีก มันอาจจะไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกก็ได้นะคะ แต่จะว่าไปแล้วถามว่าแล้วมีโอกาสจะกลับมาอีกได้ไหม มันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกนะคะ ก็มีโอกาสได้ตราบที่คนสองคน ยังรู้สึกดีต่อกันอยู่นะคะ แต่มันอาจจะมีจังหวะหรือมีช่วงเวลาของมันเอง แล้วก็ ปัญหาที่แตกต่างกันของคนเกิดวันอังคารแต่ละท่านนะคะ อันนี้ต้องอย่าลืมว่าพอมันเป็นดวงโดยรวมนะคะ ต่อให้มันร้ายแรงยังไง ต่อให้ไพ่ออกมาร้ายแรงยังไง แต่ถ้าสถานการณ์จริงของคุณมันไม่ได้ร้ายแรง และคุณพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลแล้วว่า มันก็น่าจะคุยกันได้นะ ถ้าเขารู้สึกแบบนี้จริงๆประมาณนี้มันอาจจะพอคุณอาจจะพอเป็นแนวทางได้ แต่ต้องบอกว่าเขาเองเขายังรู้สึกดีกับคุณแน่นอนนะคะ มันยังมี The Lover นะคะ เพียงแต่ว่าเขาเองเขาอาจจะอยู่ในอาการแบบ ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ คุณอาจจะเจอมือที่3สายแข็งก็ได้ที่ไม่ไปไหนมาไหน เขาอาจจะพยายาม เขาอาจจะเคยคุยกับอีกฝ่ายนึงแล้ว แล้วอีกฝ่ายนึงไม่ถอยไม่อะไรทั้งสิ้นทั้งปวงจะอยู่ตรงเนี้ย แล้วเขาก็จะทำอะไรได้ล่ะนะคะ เพราะคุณก็รอดูอยู่อะไรประมาณเนี้ย มันมีหลายเงื่อนไขนะคะ ทีนี้มาดูกันว่าแล้วในเมษายนนะคะ ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้าง แต่ต้องบอกว่ามันโดดเด่นไปทางมือที่3นะคะ แต่ว่าบางท่านอาจจะไม่ได้มีปัญหานั้นก็ได้ บางท่านอาจจะเป็นปัญหาของคน2คนนะคะ แต่มันก็บ่งบอกด้วยอารมณ์ความรู้สึกที่เหมือนกับว่าไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้ จะจัดการยังไงให้มันไปต่อได้ เมษายนนะคะ The High Priestess นะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความลังเลใจ บ่งบอกถึงความสับสน สถานการณ์ที่ยังไม่มีคำตอบ สถานการณ์ที่ เต็มไปด้วย ความที่แบบว่าไม่กล้าจะตัดสินใจ และเป็นสถานการณ์ที่จะต้องอดทน แล้วก็ต้องรอคอยนะคะ ในขณะเดียวกันนะ ความรู้สึกดีๆของคนสองคนยังมีให้กันอยู่นะคะ ยังไม่สามารถที่จะทิ้งกันไปไหนได้นะ มีทั้ง3ถ้วย มีทั้ง9ไม้นะคะ แต่มันก็ไม่ได้ใกล้ชิดกันเหมือนเดิมอะค่ะ มี The Fool ขึ้นมา คุณสองคนยังใช้ชีวิตต่างฝ่ายต่างใช้ชีวิตอิสระหรือบางทีอาจจะเป็นแฟนคุณที่ใช้ชีวิตอิสระนะคะแต่มองว่าด้วยหน้าไพ่มันเหมือนกับว่าเล็งๆกันไว้อะค่ะ ถ้าเขาไม่บอกเลิกคุณก็ไม่เลิกคุณก็ดูสถานการณ์ไปแบบเนี้ยอยากเลิกไหมไม่อยากเลิกหรอกแต่ก็รอดูอะรอดูว่ามันจะจบยังไงนะคะรอดูเพราะว่าความรู้สึกดีเรายังมีอยู่แล้วเราก็รู้สึกเหมือนกับว่าอดทนต่อไปอีกสักหน่อยจะเป็นอะไรไปอะไรประมาณเนี้ยนะคะความเครียดความกดดันมันจะน้อยลงเรื่อยๆน้อยลงเรื่อยๆเพราะว่าบางทีไอ้ความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันมันก็อาจจะทำให้รู้สึกเหมือนกับว่ารอที่จะคุยรอที่จะเคลียร์ยังอดทนรอได้อยู่นะคะถามว่าแน่ใจไหมไม่แน่ใจหรอกนะคะก็อดทนไปงั้นส่วนคนอีกฝ่ายนึงนะคะอย่างแฟนคุณเองเขาก็ลังเลนะ เขาก็ลังเล อุ้ยต้องบอกว่าไม่มีอะไรแน่นอนนะคะไม่มีอะไรแน่นอนเลยคาดเดาได้ยากมากทำไมถึงว่าคาดเดาได้ยากนะอย่างทั้ง The High Priestess ทั้ง Temperance นะคะเป็นไพ่ของความลังเลเป็นไพ่ของการที่คุณก็ลังเลเขาก็ลังเลนะคุณเองคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า ถ้าสมมติว่า มันไปต่อไม่ไหวคุณก็จะจบแต่คุณก็ลังเลที่จะไปนะคะโกรธก็โกรธโมโหโมโหมีความสุขไหมไม่ได้มีความสุขตอนเนี้ย แต่ทำไมไม่ไปก็ไม่รู้สิก็ยังไม่กล้ายังรู้สึกว่ารอไปอีกสักหน่อยก็ได้เพราะว่าความรู้สึกดียังมีอยู่มี2ถ้วย3ถ้วยนะคะขอคุยขอเคลียร์อีกสักทีก่อนก็ได้นะคะ มันยังไม่จบไงนะเรายังไม่หายคาใจนึกออกปะ <laughs> นะคะอย่างเด็กถือดาบเนี่ยมันบ่งบอกถึงมันเหมือนกับว่าเราก็พยายามที่แบบว่าเผื่อความรู้สึกดียังมีอยู่เผื่อได้ปรับความเข้าใจนะคะถ้าสมมติว่ามีมือที่3ก็เผื่อได้พูดได้คุยนะก็รอดูว่าเขาจะเลือกใครเขาจะทำยังไงนะคะส่วน Temperance ก็เป็นไพ่ของความลังเลโลเลเหมือนกันนะคะยังไม่สามารถจะตัดสินใจได้ไม่กล้าหรือไม่สามารถก็ไม่รู้แหละนะมันก็เลยเหมือนกับว่าอาจจะเป็นอยู่ในแบบว่ากึ่งเพื่อนกึ่งแฟนความรู้สึกดียังมีให้กันถึงแม้ว่ามันจะไม่เหมือนเดิมอาจจะไม่เท่าเดิมนะคะเช่น บางทีต่อให้ไม่มีมือที่3ไม่มีคนอื่นเลยแต่ด้วยปัญหาระหว่างคุณสองคนด้วยความทุกข์ด้วยความรู้สึกเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ไม่เป็นอย่างที่คิดมันเหมือนมันทุกข์มันเหมือนมันทุกข์มากกว่าสุขนะไม่มีความสุขเท่าไหร่ความรักที่เคยมีให้ตอนแรกมันก็อาจจะน้อยลงน้อยลงทั้งเราทั้งเขาแหละนะคะก็เลยเริ่มเหมือนกับว่าไม่แน่ใจแล้วว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนและบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าระหว่างเรากับเขาอ่ะยังรักกันเท่าเดิมหรือเปล่านะเราหรือว่าใครรักใครมากกว่ากันนี่ก็ไม่รู้นะมันไม่แน่นอนแล้วตอนเนี้ยนะคะมีแต่เหมือนกับว่ารอดูว่ามันจะออกหัวออกก้อยนะคะแต่สิ่งที่รู้แน่นอนคือเมษายนนี้นะความรู้สึกดีมันยังมีให้กันอยู่ดังนั้น นำไปประกอบการตัดสินใจนะคะคนเกิดวันอังคารกับปัญหาจริงๆของคุณนะซึ่งมันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนี้นะคะแต่บางทีด้วยหน้าไพ่มันจะบ่งบอกถึงความรู้สึกโดยรวมออกมาว่า เราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเขาเองเขาก็ยังไม่มีคำตอบนะคะแต่ก็ความเครียดความกดดันในเดือนเมษายนมันก็อาจจะน้อยลงอะไรประมาณนี้นะคะแต่ก็ความรู้สึกดีก็ยังอยู่นะถามว่าแล้วมีโอกาสจะได้พูดได้คุยกันไหมคิดว่ามีโอกาสอยู่ นะคะ คิดว่ามีโอกาสอยู่ เพียงแต่ว่ามันต้องหาจังหวะดีๆนะ จังหวะที่เขาพร้อมจะคุยและเราพร้อมจะคุยในขณะเดียวกันต้องคุยในลักษณะที่ ไม่กดดันนะคะ มันมี The Fool ขึ้นมาด้วย ใครบางคนไม่ชอบให้ใครไปจุกจิก ไม่ชอบให้ใครไปจู้จี้ ไม่ชอบให้ใครไปเหวี่ยงใส่นะคะ เขาชอบอะไรที่มันชิลๆสบายๆ ถ้าอยากคุยต้องคุยแบบสบายๆ คุยแบบว่า ไม่ใช่ว่าเราต้องคุยกันแล้วนะ มันนานแล้วนะ นู่นนี่นั่น ไม่ใช่เป็นลักษณะนั้นนะคะ ต้องเป็นอีกลักษณะหนึ่ง อันนี้ก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะคะ แบบเหมือนคุยกับเด็ก เหมือนคุยกับคนที่เด็กที่คอยจะหลบหน้าเรา เพราะว่าไม่มีคำตอบที่ดีให้ ทำยังไงเราถึงจะตะล่อมคุยกับเขาได้ประมาณนี้นะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่แนะนำ The Chariot นะคะ เหนื่อยหน่อยนะ มี The Sun ด้วย เหนื่อยหน่อย แต่เดี๋ยวก็จบค่ะนะคะ แต่มันอาจจะล่าช้าหน่อยนะคะ ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณรับมือได้กับทุกสิ่งทุกอย่าง ระหว่างคุณกับเขาความรู้สึกดีก็ยังอยู่ แต่ว่าต้องพิจารณาดี คือแฟนคุณเขาจะค่อนข้างเอื่อยๆอะค่ะนะคะ แฟนคุณเขาจะเอื่อยๆ แล้วเขาก็ อาจจะไม่ได้กระตือรือร้นที่จะแก้ปัญหา ไม่ได้กระตือรือร้นที่จะคุยนะคะ ดังนั้นคุณต้องเป็นฝ่ายรุก เป็นฝ่ายพยายามที่จะคุย เป็นฝ่ายพยายามที่จะหาทางแก้ปัญหา แล้วก็เมื่อเราได้ทางแก้ปัญหาเราก็ไปคุยกับเขานะคะ หรือ คือจริงๆ แต่ทีนี้มันมี The Sun ขึ้นมารู้สึกว่ามันจะดีอะค่ะ รู้สึกว่ามันจะคลี่คลาย คุณจะได้คำตอบที่คุณต้องการ คุณจะได้ความชัดเจนที่คุณได้ แต่คุณต้องรุก <laughs> นะคะ The Chariot อยู่เฉยไม่ได้ ต้องออกไปในเชิงแบบว่าเชิงรุกหน่อยนะคะ แต่ต้องหาวิธีนะคะ หาวิธีรุกยังไงให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่รู้สึกว่าถูกคุกคาม ถูกกดดัน หรือถูกเร่งรัดจะเอาคำตอบนะคะ อันนี้ต้องฝากคนเกิดวันอังคารไปนะคะ แล้วก็เก็บความดุดุ เก็บความที่แบบว่าเอาแต่ใจตัวเอง เก็บความอารมณ์ร้อนของตัวเองไว้ให้ได้นะคะ ต้องนุ่มนวลให้มากหน่อยนะคะ โอเค ก็สมควรแก่เวลานะคะสำหรับคนเกิดวันอังคารเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ด้วยดี แล้วก็พฤษภาคมค่อยกลับมาพบมาคุยมาเช็คดวงกันใหม่นะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ